พมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ระเบิดมือ
พบเป้าหมาย
พบศัตรูกำลังสู้กับศัตรู
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ประเดิมศพแรกทำได้ดีมากประเดิมศพแรก
มีศัตรูอยู่แล้ว
เราน่าจะรู้ตัวก่อนหน้านี้
โอ้ไม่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 มีอีกทีมอยู่
กำลังยิงต่อสู้
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
น็อกดาวน์หมู่ กำจัดศัตรูแล้ว ทำได้ดีมากคุณคือผู้นำสถิติสังหารระวังผู้นำสถิติสังหารคนใหม่
ก็ฉันคือผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ของคุณ
กำจัดทั้งทีมแล้ว อีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา พบเป้าหมาย
Ultimate พร้อมแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน การสังหารอันทรงพลังแชมเปี้ยนถูกทำลายแล้ว มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ฉันถูกยิง กำลัง reload ฉันเสียชีวิตของศัตรูแล้ว
กระโดดผ่านมิติว่า
กำลังสแกนพื้นที่ ฉันถูกยิง
sniper ตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload ขว้าง Arc Star ระวังลูกระเบิด กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์ ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนะคอยดูแผนที่ด้วยพลังแห่งการมองเห็น
วางประตูวาร์ปแล้ว
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆมีคนหนีมาที่ผม ศัตรูของเราพบกับจุดจบแล้วทั้งทีมถูกกำจัด
กำลัง
เห็นให้ชัด
ช่วยด้วยได้โปรด
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังสู้กับศัตรู
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
safe zone
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
กำลังสแกนพื้นที่ กำจัดศัตรูแล้ว
สังหารศัตรูแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจมตี มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3กำลัง reload ดีเลยนี้
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตี กำลัง reload เยี่ยมคุณเป็นผู้นำสถิติสังหาร
ระวังมีผู้นำสถิติสังหารรายใหม่
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
อีกทีมกำลังโจมตีสมาธิละ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
อยู่ในการต่อสู้ ฉันถูกยิง ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
มีคนตายวันนี้ แต่นั่นไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ตอนนี้ พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ ช่วยด้วย
ยังไม่ถึงเวลาของฉัน